น้องดิสนีย์ปล่อยโฮหลังแม่สั่งให้ทำสิ่งนี้หลังกลับจากโรงเรียน ยิ่งโตยิ่งน่ารักและน่าเอ็นดูสุดๆสำหรับน้องดิสนีย์ลูกสาวของอุ้มลักขณาและบอลกฤษณะ เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่อบอุ่น และพัฒนาการของน้องดิสนีย์อยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรม อย่างล่าสุดแม่อุ้มได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นคลิปที่กำลังคุยกับน้องดิสนีย์ น้องดิสนีย์ก็ร้องไห้ไปบอกไปว่าดิสเหนื่อย โดยคุณแม่ได้อธิบายเหตุการณ์นี้ไว้ว่า เมื่อแม่บอกว่าถ้าอยากดูมือถือก็ต้องทำการบ้าน เขียนชื่อตัวเองส่งก่อน 5 คำ ดิสบอก ไปโรงเรียนมันเหนื่อย กลับบ้านมายังจะให้เรียนอีก เล่นเหนื่อยอะแม่นางฟ้าก็ต้องดูแลลูกสิ ดูเขาพูดต่อรองเก่งขั้นสุด แต่สุดท้ายก็ยอมเขียนนะ ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเอ็นดู เข้าใจน้องดิสนีย์และเอาใจช่วยคุณแม่จำนวนมาก เรียกว่าเผลอแป๊บเดียวน้องดิสนีย์ลูกสาวของคุณแม่สุดแซ่บอย่างอุ้มลักขณาก็โตไวมาก ตอนนี้กลายเป็นสาวน้อย ใช้แววสวยตามคุณแม่อุ้มมาติดๆ ซึ่งในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่อุ้ม เราก็มักจะเห็นแม่ลูกคู่นี้จัดเต็มแฟชั่นการแต่งตัว แบบไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียว แม่ลูกมักจะแต่งตัวเหมือนกันเป็นแพ็คคู่ สวยน่ารักมาก คิ้วสวยตากลมขนตายาวงามงอน กับรอยยิ้มหวานๆเรียกว่าสวยเหมือนแม่เป๊ะสำหรับอุ้มลักขณาที่ตอนนี้เธอก็ย้ายหลักปักฐานไปใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่กับสามี บอลกฤษณะ โดยน้องดิสนีย์นั้นเข้าเรียนที่โรงเรียนนานาชาตินครพายัพที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งค่าเทอมก็ไม่ธรรมดาเพราะอยู่ที่ 150,000 บาทต่อปีเลยทีเดียว เชื่อว่าในอนาคตต้องได้เข้าวงการบันเทิงตามรอยคุณแม่อย่างแน่นอน ยังไงก็ตามติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับซุปตาตัวน้อย และนับวันยิ่งฉายแววความเก่งขนาดนี้